วันที่ 11 กันยายน เมื่อปี 2544 หรือวันนี้เมื่อ 11 ปีที่แล้ว ได้เกิดเหตุวินาศกรรมขึ้น เป็นชุดการโจมตีพลีชีพที่ประสานกัน 4 ครั้ง ต่อสหรัฐอเมริกา ในนครนิวยอร์กและพื้นที่วอชิงตันดีซี ในเช้าวันนั้นผู้ก่อการร้าย 19 คนจากกลุ่มอิสลามหัวรุนแรงอัลกออิดะจี้อากาศยานโดยสาร 4 ลำ โจรจี้เครื่องบินนั้นนำเครื่องบินทั้งสองพุ่งชนกับตึกแฝด World Trade Center ในนครนิวยอร์กโดยเจตนา และอาคารทั้งสองถล่มลงภายใน 2 ชั่วโมง โจรจี้เครื่องบินชนเครื่องบินลำที่ 3 กับอาคารเพนตากอนในอาร์ลิงตัน รัฐเวอร์จิเนีย ส่วนเครื่องบินลำที่ 4 United Airlines เที่ยวบินที่ 93 ตกในทุ่งใกล้กับแชงวิล รัฐเพนซิลเวเนีย ก่อนจะถึงเป้าหมายที่โจรจี้เครื่องบินต้องการพุ่งชนอาคารรัฐสภาสหรัฐ ในวอชิงตันดีซี หลังผู้โดยสารพยายามยึดเครื่องกลับคืน มีผู้ที่เสียชีวิตเกือบ 3,000 คนในเหตุโจมตีดังกล่าว และไม่มีผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินทั้ง 4 ลำ มีการพุ่งเป้าสงสัยไปที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะอย่างรวดเร็ว อุสมะบินลาดินผู้นำกลุ่ม ซึ่งได้ปฏิเสธความเกี่ยวข้องในตอนแรก สุดท้ายได้อ้างความรับผิดชอบเหตุวินาศกรรมดังกล่าว ในปีพุทธศักราช 2547 อัลกออิดะและบินลาดิน อ้างเหตุผลจูงใจในการก่อเหตุว่า การสนับสนุนอิสราเอลของสหรัฐอเมริกา การคงทหารสหรัฐประจำการไว้ในซาอุดิอาระเบีย และการลงโทษต่ออิรัก สหรัฐอเมริกาดำเนินมาตรการตอบโต้เหตุวินาศกรรมโดยการเริ่มสงครามต่อต้านการก่อการร้าย การรุกรานอัฟกานิสถาน เพื่อขับรัฐบาลตอลิบัน ซึ่งให้ที่พักพิงแก่สมาชิกอัลกออิดะ หลายประเทศเพิ่มกฎหมายต่อต้านการก่อการร้าย และขยายอำนาจการบังคับใช้กฎหมายมากขึ้น ในเดือนพฤษภาคม 2554 หลังลอยนวลมาได้นานหลายปี บินลาเดนถูกพบและถูกสังหาร เหตุวินาศกรรมทำให้เกิดความเสียหายรุนแรงต่อเศรษฐกิจของแมนฮัตตัน การทำความสะอาดเขต World Trade Center แล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม 2545 พิพิธภัณฑ์และอนุสรณ์ 11 กันยาแห่งชาติ มีกำหนดเปิดในวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2554 ที่ติดกับอนุสรณ์ One World Trade Center ซึ่งมีความสูง 541 เมตร ประเมินไว้ว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในพุทธศักราช 2556 เพนตากอนซ่อมแซมภายในเวลา 1 ปี และมีการเปิดอนุสรณ์เพนตากอนติดกับตัวอาคารในพุทธศักราช 2551 มีการจัดตั้งอนุสรณ์แห่งชาติเที่ยวบินที่ 93 ในเดือนพฤศจิกายน 2552 และอนุสรณ์ดังกล่าวก่อสร้างเสร็จอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2554 ฉะนั้นวันนี้เมื่อ 11 ปีที่แล้ว ได้เกิดเหตุวินาศกรรมจากการโจมตีพลีชีพที่ประสานกัน 4 ครั้งต่อสหรัฐอเมริกา ในนครนิวยอร์กและพื้นที่วอชิงตันดีซีของกลุ่มผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะ โดยอุสมะบินลาดินเป็นผู้นำกลุ่ม จนทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตทั้งสิ้น 2,996 คน คุณล่ะ มีอะไรที่น่าจด